สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ท่านประธานก็ขออนุญาตยายแดงไปที่เรียบร้อยแล้ว
สิแล่นไปหยัง
เพื่อที่จะไปเยือนถิ่นเก่าครับพี่น้องครับเขื่อนน้ำพุง ขอไปเที่ยวในเด้อเถาเมื่อนี้
ให้ไปอยู่แต่ว่า บ่ายโมงต้องมานะ
ครับผม
ข่อยสิตั้งนาฬิกาไว้เลย
<laughs> ครับผม
บ่ายโมงครึ่งให้ข่อยเห็นรถจอดอยู่ตรงนี้
ครับเขื่อนน้ำพุงเขาปั่นกระแสไฟฟ้าพี่น้องครับ ที่เห็นทุ่นลอยน่าจะเป็นเขตกักกันพี่น้องครับ นี่ครับถนนสันเขื่อนพี่น้องครับ อันนี้ก็คือเขื่อนน้ำพุง ครับตรงนี้ก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งของเขื่อนครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับกับบรรยากาศที่หลังอำเภอภูพานครับพี่น้องครับ อันนี้ก็คือ ป่าผักชีป่าผักชีร้างสงสัยเขาเจ้าจะเก็บไปเบิดแล้วครับ ก็เป็นสวนยางครับยางพาราป่ามั่นครับ ในป่าอย่างในป่าผักสลัด เป็นอาชีพปลูกผักที่สร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำได้พี่น้องครับ เพราะว่าหน้าฝนนี่อำเภอภูพานเฮานี่ปลูกผักได้ครับพี่น้อง เพราะว่าเป็นดินทรายเป็นดินร่วนทรายเห็นบ่ นี่เขาจะตัวทั้งธงคือบ้านท่านประธานนี่ก็สิเฮ็ดบ่ได้เพราะมันเป็นดินมันชื้นมันเปียกมันแฉะ เป็นป่ามันงามๆเป็นสวนยางครับพี่น้อง บรรยากาศที่นี่ก็จะประมาณนี้แหละ เป็นไปด้วยการสร้างอาชีพครับพี่น้องครับไม่ว่าจะเป็นสวนยาง เจ้ามีรายได้หลายทางนี่ ทางอำเภอภูพานพี่น้อง โอเคครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับผักชีหอมที่อำเภอภูพาน กลางฤดูฝนก็รู้สึกว่าจะมีราคานะครับ กิโลจักบาทครับพี่น้องครับ
ร้อยหนึ่ง
กิโลละหนึ่งร้อยบาทพี่น้องครับ นี่แหละคือวิถีชีวิตของพี่น้องชาวอำเภอภูพานครับพี่น้องครับ หน้าฝนเฮ็ดผักยากได้ล่ะ ถ้าบ้านข่อยเฮ็ดบ่ได้เด้ บ้านเฮามันเป็นดินทรายเนาะ มันก็เลยปลูกผักได้ก็อยู่ที่ฝีมือเก่านั่นล่ะ แม่นบ่ประตู
น้ำเขียวลำไยหมู่นั่นเด้
พี่น้องอำเภอภูพานนะครับมื้อนี้สิได้จักโลครับ
ร้อย
ร้อยโลโลละร้อยหนึ่งหมื่นบาทครับมื้อนี้พี่น้องครับ ผ้าสีโถบ่แม่นธรรมดาเด้ เอาสบายดีบ่อยู่ดีแม่งบ่พี่น้องครับ
สบายดี
โอ้ย บ้านเก่าผมพี่น้องครับ
สบายจะได้นอนอยู่
เมียนตัว
สบายเด้เฮ็ดงานยังหนุ่มอยู่นั่งเฮ็ดอยู่นี่
นี่ บ้านเก่าท่านประธานครับ เราก็เคยมาอยู่นี่ล่ะเมื่อสิบปีก่อนพี่น้องครับ มื้อนี้มายามพี่น้องตัวล่ะ
เพจอีหยังมา
มาหาอ่าวลบ <laughs> บ่เห็นอยู่เฮียน
เพจ
นี่มีการมาขายน้ำชาพอดีพี่น้องครับ ท่านประธานเลี้ยงเอง
ท่านประธานเลี้ยงพนะเอา
ครับ
โอ้ท่านประธานเนี่ยแบบขอบคุณ
เอาเอาเอา
ครับผม
เด้อท่านประธานขอบคุณเด้อค่ะ
อะไรที่นั่งเลยจะเป็นในน้ำเลยบาท เออกินแม่บาทที่เนี่ย
จ้า ครับจัด
ชาไข่มุกกับชา
นับ
จ้าจ้า
ไข่มุก
นับโลดเนาะ
เออ
นับเลยครับ นับเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เอาเผือก
แปดเก้าสิบสิบสอง
เผือก
เผือกไม่มีค่ะ เดี๋ยวห้องเบาเธอละคนเด้อ
จ้าจ้า
มันทีหลงขอตับพิษคือได้อีกละ เจ้าก็เอาไข่มุกมาแม่นป่ะ
นางเอากาแฟเด้อนาง
จ้า
นาง
จ้าจ้าจ้า ใส่ไข่มุกมาเด้อ จ้า
นี่ครับพี่น้องครับภูพานชาไข่มุก เป็นจักบาทเนาะแม่ค้าคนงามครับ
อ่าหนึ่งร้อยสามสิบบาทค่ะ